ผู้หญิงเนี่ยจริง ๆ แล้วชนะผู้ชายได้ทุกเรื่องนะนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้เขาเรียกว่ามารยาหรือว่าสมัยก่อนเขาเรียกอะไรนะร้อยแปดเล่มเกวียน แต่จริง ๆ ถ้าสรุปให้หมดนั่นมาเลยนะ มันคือ feminine energy นะครับหรือพลังความเป็นผู้หญิง พลังความผู้หญิงเนี่ยมันคือความอ่อนช้อยนะครับการแบบเสียงสองออดอ้อนหน่อยนะครับเล่นหูเล่นตานิดๆนะครับอยากได้อะไรใช้วิธีแบบออดอ้อนเอา นี่คือวิธี control เขาแบบหนึ่งนะ อย่าไปคิดว่าการด่าการโวยวายตามจิกกลับบ้านคือการ control แต่ว่าถ้าคุณใช้พลังหญิงเข้าไปแบบนี้เมื่อไหร่ใช้เป็นเนี่ยเอาบ้านเอาเมืองเอารถเอาอะไรก็ได้ถูกไหมทำไมคนมันถึงแบบที่บอกว่าผู้ชายถูกหลอกหมดตัวเพราะอะไรที่ถูกหลอกอ่ะไม่ใช่ถูกด่านะถูกอ่อนถูกอ้อนจนเรียกว่าตัวลอยตัวเบาโดน feminine energy เข้าไป แต่เข้าใจนะครับวันนี้แนะนำอายุพอ สามสิบ เกินไปบางทีมันจะมีความแบบไม่ค่อย fresh ไม่ค่อยใสเหมือนวัยรุ่นสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากระบบภายในของผู้หญิงพอ สามสิบ ระดับฮอร์โมนจะตกลงมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับทำให้รู้สึกว่ามันอึนๆอ่ะมันไม่ค่อยใสอะไรเท่าไหร่นะครับ Passion Plus ครับแนะนำกล่องเดียวรับประกันรู้เรื่องเลยนะครับเรื่องนี้รีวิวกลับมาเพียบเลย นอกจากช่วยทางด้านแบบเนี่ยนะหน้าอกหน้าใจนะครับน้องสาวความชุ่มชื้นกลับมานะครับอารมณ์อยากกุ๊กกิ๊กกับแฟนก็กลับมานะครับเพราะโรงงานมันทำงานเต็มร้อยใหม่ไวยทงไวยทองนี่ fresh ขึ้นมาเลยปวดท้องประจำเดือนอะไรพวกนี้หายหมด ดังนั้นนะครับรอช้าอะไรทักเข้ามาลองกล่องหนึ่งแล้วประกันชีวิตเปลี่ยนเลย